พี่ชาเอาวันศุกร์ 10วันศุกร์ที่10เวลาบ่าย 3ถ้าไม่ได้เวลานี้เอาเวลาสำรองให้แม่หน่อย แล้วเจตตี้เอากี่โมงลูก เจตตี้เอาวันไหน พิชาถ้าไม่ได้เอา4 โมงเย็น
เธอและฉันนั่งมองหน้ากันในค่ำคืน
ขอบคุณนะครับ
ดาวอยู่
เจตตี้เอาวัน เสาร์ที่11กี่โมงคะ เสาร์ที่11 4 โมงเย็น
ที่เราไม่ได้
อ๋อแล้วก็ ถ้าไม่ได้เอาเวลาไหนลูก แล้วก็เมื่อกี้ใครเอ่ย
ยังคงรักเธอหมดทั้งใจ
ชื่ออะไรนะลูก ป่านเหรอ ปานเหรอลูก เบฟ TPANN
เป็นไป
ปัน โอเค ปัน
จะรู้ ว่าฉันไม่
สวัสดีครับแม่สวัสดีครับฮิวโก้
ต้องทรมาน
พี่บอส สวัสดีค่ะ วันเสาร์11เวลาได้หมดเลย ได้เลยครับ
นานแล้วที่เรานั้นไม่ได้เจอ แต่ฉันก็ยังคงคิดถึง
ได้หมด ถ้าไม่ได้เวลานี้เอาเวลาไหนก็ได้เนาะ
ยังคิดถึง
ก็ได้ สวัสดีครับผม
ยัง
วันนี้มาเร็ว
คงไม่มี
ปันเอาวันอาทิตย์ วันอาทิตย์ที่เท่าไหร่คะ น้องลงบ้างได้ไหม ได้สิคะ วันนี้แม่มีโควต้าให้นะ ลงได้
ก็พอจะรู้
ห้องนี้คือแบบว่า ฟังหนูคุยไปก่อนนะ พรุ่งนี้ผมขอ4 โมงเย็นว่างไหมครับ ได้ครับฮิวโก้ ฮิวโก้คือบอสใช่ไหม
ก็พอจะรู้
อาทิตย์ที่12ปันอาทิตย์ที่12กี่โมงลูก เดี๋ยวขอดู ID ก่อน ID 629338605 สวัสดีค่ะพี่พีเจมาเช้าใช่ วันนี้คือแบบว่าจะดันฟีดให้น้องด้วยไง ก็เลยแบบ อ่ะ เอาในห้องไลฟ์เลยละกันให้มาบอกให้มาแจ้งเอา เดี๋ยวนะ ของบอส เดี๋ยวนะ ของบอสแม่ยังไม่ได้ลงให้บอสใช่ไหมวันนี้อะ อันนี้หนูขำตัวเองอะคือพี่บอสเป็น user ใช่ไหม แล้วก็มี ลูกชายหนูในสังกัดก็ชื่อบอสเหมือนกัน แล้วเรียกบอสว่าลูก ตอนนี้พี่บอสคือเป็นลูกหนูไปเรียบร้อยแล้ว
โหลดแอปแล้วช็อปเลยที่ Shopee เท่านั้น
บ่าย 2ค่ะ ปันบ่าย 2
เมืองที่อุดมสมบูรณ์จะต้องมีแม่น้ำผ่านกลางเมือง อย่าลืมเก็บข้าวโพดด้วย
ศุกร์
ภูเขาเกะกะก็เอาออกไป
เดี๋ยวแม่ดูก่อนนะ
สร้างบ้านใหม่ขึ้นมาสองหลัง
ของแนท
ปกคลุมด้วยหลังคาสีฟ้า ตามด้วยแนวรั้ว
ยินดีครับ
คุณไม่ทันขาดคำ
ของแนทเอาเป็นเดี๋ยวแป๊บนึงนะลูกอย่าเพิ่งพิมพ์มาไม่ตาลายหมดแล้ว มองไม่ทัน ของแนทเอาศุกร์ 5 โมงเย็นถ้าไม่ได้5 โมงเย็นเอากี่โมงได้บ้างบอกเวลาสำรองกับเวลาหลักมาเลยนะพิมพ์เวลาหลักมาก่อนแล้วก็พิมพ์เวลาสำรองมา เพราะถ้ามันไม่มีก็คืออดนะต้องเป็นวันอื่น นอกจากว่า จะบอกว่า ขอลง4 โมงเย็นนะคะแต่ว่า ถ้า4 โมงเย็นไม่ได้เอาเวลาไหนก็ได้อย่างเงี้ย อันเนี้ยมันมีให้แน่นอน เอาเวลาแบบใกล้เคียงที่สุด แล้วก็เมื่อกี้ใครนะ ยังไม่ได้จดของบอสเลยของบอส แม่งดู ID ไปด้วย บอส ID Hugo 10ของบอสเอาพรุ่งนี้4 โมงเย็น ถ้าไม่ได้4 โมงเย็นเอากี่โมงบอกด้วยนะ วันอาทิตย์ที่12ศุกร์5 โมงของแนท ใส่ไปแล้ว5 โมงทุ่มหรือบ่าย 3ได้หมด5 โมงบ่าย 3บ่าย 3หรือ 5ได้ครับ วันนี้พักนะครับโอเคครับผมรับทราบครับ บอกน้องอีกทีได้เลยโอเคครับ ตอนนี้อ่ะเดี๋ยวฟังนะไม่รู้ว่ายังอยู่ในห้องกันอยู่หรือเปล่า ตอนนี้คือที่แม่ลงไปให้นะคะก็จะมีของกอยใจกอยใจคือวันเสาร์ที่11เวลา5 โมงเย็นหรือว่า4 โมงครึ่งก็ได้ พิชาวันศุกร์ที่10เวลาบ่าย 3หรือ4 โมงเย็นก็ได้ส่วนเจสตี้ วันเสาร์ที่11 4 โมงเย็นหรือว่าเวลาไหนก็ได้แล้วก็ปัน วันอาทิตย์ที่12บ่าย 2ของแนทวันศุกร์ที่10วันศุกร์ที่10นะฮะ5 โมงเย็นหรือไม่ก็บ่าย 3ส่วนของบอส วันศุกร์ที่10 4 โมงเย็นหรือไม่ก็บ่าย 3ถูกต้องไหม สวัสดีครับ สวัสดี user ทุกคนนะฮะ สวัสดี user ห้องนี้ด้วยนะคะ user ห้องน้องเตยนะคะ สวัสดีค่ะพี่แซด HD เจ้าเก๋สวัสดีค่ะ ได้ค่ะ แต่ถ้าไม่ได้เป็นเวลาอื่นได้ค่ะของแนทโอเคค่ะลูก ขอบคุณมากครับผม เนื่องจากทุกคนทำแต้มไว้ได้ดีมากเดือนก่อนนะคะ ก็เราก็เลยมีแต้มสังกัดนะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณพี่โซดาแมนค่ะ น้องๆลง PK กันบ่อยมาก เนี่ยทำให้เรามีแต้มที่จะมาดันเด็กในสังกัดแล้วก็ดันตัวเองได้ ขอบคุณค่ะ พี่แซดขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะพี่บอย ส่วนของปังนะคะ ปังเก็บกิจกรรมไทยบิโก้ก็ได้ หรือไม่ก็ Family ก็ได้นะคะ ที่เป็นแบบเป็นธงชาติไทยส้มตำโล่ หรือจะเป็นคาถาเป็น <laughs> งงของขวัญไปหมดละ มีคาถาก็ได้ วินเนอร์ก็ได้ โล่น้ำเงินก็ได้ค่ะ ได้ทั้งสองอันควบคู่กันเลย โอ้ยขอบคุณค่ะพี่บอส มาแล้ว <laughs> ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณไทยบิโก้ครับผม เด็กหัวจุก ขอบคุณค่ะ 44311 ขอบคุณนะคะ ห้องนี้ส่งของขวัญได้นะคะ หมอออนแทนน้องเตยนะคะ น้องเตยไม่สบายนะคะ ไม่ต้องแปลกใจนะคะ อยู่สองห้อง
แค่ห้ามไม่รักกับใคร เว้นมีฉันคนเดียวได้ไหม
หายไวๆนะคะ
เธอมันมองใคร
น้องเตย พี่บอสบอกหายไวๆนะคะ
I can hold you ไหมรู้ว่าเธอนั้นเจอใคร
หายออกมารอบนี้คือสวยปิ๊งเลยนะคะ
ฉันมองดู
สวัสดีค่ะพี่เจ้าบี
ที่ไม่ว่านานแค่ไหนก็จะไม่หวั่นไหว
พี่โยสวัสดีค่ะ
มองอยู่ไม่ไกล
สวัสดีทุกคนนะครับ ขอบคุณครับ จากน้องเตยนะคะ ขอบคุณครับ พี่ต้นสวัสดีค่ะอ้อยอ๋อ <laughs> โอ้ยขอบคุณครับ ขอบคุณโล่นะครับผมโอ้ยมาอีกเหรอ
เพียงพบเธอก็ทำให้ดี
ขอบคุณค่ะ
ในทุกๆวันเธอ
ใจดีจัง
ฉันไม่หวั่นไหว
พี่บอสบอกตอนนี้คือพี่งงมาก พี่เล่นไม่รู้จะเล่นกิจกรรมอะไรแล้ว เล่นไม่ถูกแล้วมีหลายตัวเหลือเกิน
อยากให้เธอรู้ไว้ที่ไหนได้พบเธ ใคร ไม่ยอมให้ใครได้มองเธอ
ปางเก็บแฟมดีกว่า
ถ้าเธอมีใคร ไม่คิดกับเธอเช่นเดียวกัน
โอ้ส่งของไม่ถูกแล้วเนาะ พี่จ๊อบจ๊อบสวัสดีค่ะ จริง ส่งใจแทนได้ไหมคะ
จะไม่ทำให้
ส่งของไม่ถูกส่งใจแทน
Thing what you like อยากขอแค่เรื่องเดียวเท่านั้นแค่ห้ามไม่รักกับใครแบบนั้นเว้นให้ฉันคนเดียวได้ไหมเวลาเธอนั้นมองใครกลัวก็จะคิดไปไกลไหม Look that I can hold you
อยู่สองห้องเลยตอนนี้ กิจกรรมไม่ตอนนี้กิจกรรมธงเริ่มแล้วนะคะ เริ่มพรุ่งนี้ เอ้ยเริ่มพรุ่งนี้ค่ะทุกคน ส่งคิสมีก็ไม่กล้าส่งครับทำไมครับผม ทำไมไม่กล้าส่งคิสมีครับ แก้มว่างอยู่นะ จะช่วยส่งของขวัญ ให้ จะได้ร่วม ไลน์แมนมาถึงแล้ว ไปด้วยกันไหมคะ ต้องไปด้วยกันแหละทุกคนไป ใช่หนูว่านะ อะไรก็ได้ถ้าพี่อยากส่งนะ หนูเข้าใจ จะต้องไปโอนตังค์ด้วย ต้องทิ้งเครื่องนี้ไว้นี่นะคะ ให้เครื่องนี้ฟังเพลงไปก่อนนะ เดี๋ยวไปเอา ของกินก่อน นับครับ อุ้ย พี่มอส เดี๋ยวนะคะ ไลน์แมนคือรอหนูก่อนนะคะ <laughs> นับก่อน หนึ่ง สอง สาม มังกร โอ้ยนึกว่าคิดมี โอ้ย โอ้ไม่อยากกินขนมแล้วอ่ะ พี่มอสให้มังกรเลยเหรอ โอ้ย มังกรตัวแรกเลยนะเนี่ย